This is it.
ที่นี่แหละ
Birtka.
เบอร์ก้า งั้น
So, where can we find these Americans?
เราจะหาพวกอเมริกันได้ที่ไหน ล่ะ
Haven't got a clue.
ไม่รู้เลย
We're almost as useless as you are out here.
มันไร้ประโยชน์ เท่ากับคนที่อยู่ที่นี่เลยอ้าวทำไมมาด่าเรางั้นอ่ะเฮ้ยเสียงคำรามเลยวะ
What the bloody hell was that?
นี่มันเสียงบ้าเลยวะน่ะ
We should not wait around to find out.
เราไม่ควร นั่งรอคำตอบนะ
Let's split up and talk to the locals.
เราควรแยกกันและพูดคุยกับชาว บ้าน
Come find me if you learn something.
ถ้าคุณพบอะไรมาก็มาหาผม
Remember,
จำไว้นะ
as far as anyone else is concerned,
เท่าที่คนอื่นรู้ก็คือ
we're exterminators.
เราเป็นนักกำจัดปลวก
And please,
และขอร้องนะ
try to keep that thing holstered.
พยายามเก็บปืนไว้ในซอง
We are not here to make trouble.
เราไม่ ได้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา
What she said.
ฟังเธอพูดด้วย
No more outbursts.
ควบคุมอารมณ์ด้วยล่ะ ได้ได้
Yeah.
<laughs> ควบคุมอารมณ์ด้วย
G'day, travellers.
สวัสดีนักเดินทาง
Can I interest you in a free tour of the town?
ผมสามารถพาคุณทัวร์เมืองนี้ฟรีๆได้นะ สนใจไหม ไม่ล่ะขอบคุณ ไม่ล่ะผมโอเคขอบคุณ
Nah, I'm good. Thanks.
Oh, come on.
ไม่เอาหน้าพวก มันฟรีนะ
It's free.
ไม่เว้ย
No, thank you.
ขอบคุณ
I tell you what,
ผมจะบอกคุณ ว่า
if you take the tour,
ถ้าคุณเข้าร่วมทัวร์เราผม จะไปให้พ้นเลยเวน
I'll fuck off.
กูบอกไม่แล้วมึงยังตื้อนะไอ้นี่นี่ สวัสดีครับผม Tommy TZN แล้วเราก็มาต่อกับ part ที่ 14 นะครับผมกับ Repella Fella ทุยปากแม่อะไรกัน ไป นี่ป้าก็ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวครับป้า
Ой, боже мой,
ภาษาต่างประเทศ
они будут меня убить.
อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอ
What's the matter?
I am supposed to take these dumplings up to the captain and his men,
ฉันควรจะเอาเกี๊ยวพวกนี้ ไปให้กัปตันและก็คนของเขาน่ะแต่พวก
but they are all over the damn floor because of that hole in the ground.
มันหล่นอยู่บนพื้นบ้านเนี่ย เพราะไอ้หลุมบนพื้นนั่น
Do you need a hand?
คุณต้องการความช่วยเหลือไหม
With this leg?
ด้วยขานี่เหรอ
Da, I do.
ฉันรู้
But it is super simple.
แต่มัน ง่ายที่สุด
I will sit here and clean this mess if you can run over and fetch some more dumplings from my trailer.
คือฉันจะนั่งตรงนี้ และทำความสะอาด ถ้าคุณ วิ่งไปหยิบเกี๊ยวจากรถ พ่วงของฉันมาอีกแล้วก็
Get a bag out of the freezer.
หยิบถุงออกมาจากตู้เย็นนะ
Stick them in a pot of boiling water.
แล้วก็ใส่มันลงไปในน้ำ เดือดๆรอให้พวกมันลอย
Wait for them to float,
ถ่ายน้ำออก
drain them off, and then bring them to me.
แล้วก็เอามาให้ฉัน
I can still make it in time.
ฉันยัง คงไปที่นั่นทันเวลา
<laughs> Okay.
โอเค
Spasiba,
ภาษา
you are a lifesaver.
คุณช่วยชีวิตฉัน
Before I do that, do you know of any Americans in the town?
ก่อนที่ผมจะ ทำ คุณรู้จักคน อเมริกันแถวนี้บ้างไหม คนอเมริกันเหรอ
Americans?
ทำไมคุณถึง
Why do you?
จริงๆแล้วฉันไม่
Actually, no. I am not supposed to say.
ควรพูดน่ะ
Sorry.
ขอโทษด้วยนะ อ้าว ไม่บอก ไม่บอกก็ไม่บอก เดี๋ยวป้าเลย ต้องไปไหนเนี่ย วิ่งไปก่อน อันนี้คุยได้คุยกับเพื่อนได้
Are you feeling any better?
คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
I am okay,
ดีขึ้นมากเลย ถึงแม้ว่า
though my shoulder is still a little cramped.
มันยังจะเป็นตะคริวอยู่บ้างอะนะ
Is there anything I can do to help?
มีอะไร ให้ผมช่วยไหม อันที่จริง
Actually, if you wouldn't mind,
ถ้าไม่รังเกียจอะนะ คุณช่วยนวดด้าน
could you rub just up here?
บนให้หน่อยได้ไหม
Sure.
ได้สิ โรแมนติกหน่อย <laughs> นวดนวดนวด
Hmm. You're going to put me to sleep.
คุณ ทำให้ฉัน จะหลับ แล้ว
So, what do you think about going to Sapporo?
คุณคิดยังไงกับการที่
It sounds wonderful,
จะไปเซปโปโรเหรอ มันฟังดูยอดเยี่ยม มาก
but in this world,
แต่ในโลก นี้
you are better off hoping for the best and expecting the worst.
คุณควร หวังสิ่งที่ดีที่สุดและ คาดหวังสิ่งที่แย่ที่สุด จากประสบการณ์ของฉันนะ
It has always been like this in my experience.
มันเป็นแบบนี้มาตลอด
How do you mean?
คุณหมายความว่าไงเห รอ
For now, we should get back to the task at hand.
สำหรับตอนนี้นะ เราควรกลับไปที่งานที่ทำอยู่ ได้เมียแน่มึง <laughs> นี่อะไร
Nobody's home.
ก็ดูไม่ได้ เฮ้ย นี่เป็นไรทำไมก็จมูกเลือดออกอ่ะ เป็นไรพี่
Oh, what happened to your nose?
เกิดอะไรขึ้นกับจมูกของนายอ่ะ
Oh, yeah, got punched, didn't I?
อ๋อ ใช่ เหมือนโดนต่อยใช่ไหมล่ะ
That fucking dickhead in the robot shop's got it in for me.
ไอ้บ้าน นั่นไอ้ร้านหุ่นยนต์อ่ะ มันเกลียดกูมันไม่ชอบ กู
Do you happen to know of any Americans around here?
นายพอจะ รู้จักคนในอเมริกันแถวนี้บ้างไหม
If I did, they'd be in chains.
ถ้าผมบอกพวกเขาจะถูกขัง อ้าวทำไมงั้นล่ะ โดนต่อยเหรอใช่ปะไม่ใช่โดนหุ่นยนต์ชน ไอ้นี่ใครเนี่ย เป็นไงบ้าง
How's it going? You seen any Americans around here?
คุณพอจะรู้จักคนอเมริกันแถวนี้ บ้างไหม
You should not be asking questions like that.
นายไม่ควร ถามคำถามแบบนั้นนะ
Says who?
ใครบอกเหรอ
Keep asking and you might find out.
ถาม ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองมั้ง อ๋อ อะไรวะ
Must be fucking freezing out here at night.
เปิดไม่ได้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
Seems to be locked. I don't have the code.
กล่องระเบิดว่ะแต่เอ้ยนี่ปลดล็อกได้
Oh, I'm gonna try again. I broke it.
โอเค
Haha, got it. A small door. It's a doggy door.
ไม่มีอะไรเปิดเฉย โคบา เยี่ยม
I'll take that.
ใครเอาโคบามาเก็บในส้วมครับเนี่ย ตรงไหนต่อวะ นี่เข้าได้นี่เข้าได้ เซอร์โว ดีนะทำไรอ่ะเล่นเกมเหรอ
G'day.
สวัสดี ทำไมคุณถึงพกอาวุธมาด้วยอ่ะ
Why are you armed?
คุณเป็นใครเนี่ย
Who are you?
I'm an exterminator.
ผมเป็นนักกำจัดปลวกครับ
Have you got anything that needs,
คุณมีอะไร ที่ต้อง กำจัดไหม
exterminating?
นอกจากพวกโจรแล้ว
Apart from some bandits. No,
ไม่มี
not in this cold.
ในสภาพอากาศเย็นแบบนี้นะ
But it will be warm soon,
แต่เดี๋ยวมันก็ อุ่นขึ้น
and the ice roaches sitting on the bottom of the river will return.
และน้ำแข็งจะ เกาะอยู่ด้านล่างของแม่น้ำ มันจะกลับมา คุณสามารถฆ่าพวกมันได้
You could kill them, if you are still around.
ถ้าคุณยัง อยู่นะ
You've got roaches in the river?
คุณมีปลาในแม่น้ำไหม
Isn't it frozen?
มันไม่แข็งเหรอ
Еще один истребитель, который башкой своей думать не умеет.
ภาษาต่าง ประเทศอีกแล้ว เฮ้ยบ่น กูเหรอลุงบ่นกูเหรอ
That is where we settle when it is cold.
พวกเขาตั้ง รกรากอยู่ที่นั่นเมื่ออากาศหนาว
When the warm weather returns,
เมื่ออากาศกลับมาอุ่นขึ้น
the river
น้ำแม่น้ำก็จะละลาย
will melt, and they will multiply instantaneously.
และพวกนั้น มันก็จะขยายพันธุ์ทันที ดังนั้น
So warmth makes them multiply.
ความอบอุ่นก็ทำให้พวกมันสืบพันธุ์เหรอ
Like swarms of locusts.
เหมือนฝูงตั๊กแตนน่ะ
Why is he on the floor?
ทำไมเขาถึงอยู่บนพื้นล่ะ
He has been
เขาค่อนข้างโชคร้ายเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะ
rather unfortunate as of late.
ดมกลิ่น
He fucking reeks of alcohol.
เขาไม่กลิ่นแอลกอฮอล์เป็นบ้าเป็นหลังเลยไงก็ตาม
Regardless,
ปล่อยเขาไปเถอะ
leave him be.
ไม่สนกูเลยลุงนี่ไอเวนมันแชทอยู่นี่หว่านึกว่าคุยกับเรา หยิบแล้วเนี่ยคุยได้เดี๋ยวค่อยคุยกันหยิบอะไรได้วะ
An RPG. This must be as old as me.
RPG หยิบไม่ได้เลย อ่ะคุยมันดิ คุยไม่ได้วะ เอาปลุกมันปลุกก็ไม่ลุกแน่เลยไปออกไปก่อน อันนี้คุยได้ปะเนี่ย
An armed guard.
คุยไม่ได้ เฮ้ยเด็ก
G'day, little one.
สวัสดีเจ้า หนู
What do you know about Americans living around here?
รู้ อะไรเกี่ยวกับชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่แถว นี้ไหม
Living around here?
อาศัยอยู่แถวนี้เหรอ
Nothing.
ไม่รู้
There are plenty of dead ones, though.
แต่มี คนตายมากมายเลย
Oh, what do you mean by that?
หมายความว่าไงเหรอ
What do you care?
พี่จะสนทำไมล่ะ
Are you from the north?
เราเป็นคนเหนือฮือกา
Get lost!
ไปให้พ้นไป
You know,
รู้ไหม นั่นไม่ใช่วิธี
that's not a very nice way to talk to people.
ที่ดีที่จะพูดคุยกับผู้คนนะ
Are you deaf
หูหนวกไง
or just
หรือแค่โง่
stupid? I said get lost!
ผมบอกไปให้พ้น
<laughs> All right, I'm going.
ได้ ก็ได้ก็ได้ไปแล้วไป แล้วใจเย็นใจเย็น
Settle down. You
เฮ้ยไอเด็
little shit.
กนี่เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนมึงโดน พ่อแม่ไม่สั่งสอนมีพ่อแม่ปะเนี่ยฮะ
I don't need him.
คุยไม่ได้ละ ในลงไม่ ได้
I could open that with my crowbar, but I'd have no way of climbing down.
ปิดอยู่ เดี๋ยวไปไหนวะเนี่ย
Nobody's home.
เข้าไม่ได้นี่มันไม่ให้เข้า คุยอีกดิ
What have you heard?
คุณได้ข่าวอะไรมาบ้าง
Not much so far.
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลยแล้วคุณ
You?
ล่ะ
It sounds like the outpost was taken over some time ago.
ฟังดู เหมือนด่านหน้า เพิ่งถูกยึดไปเมื่อไม่นานมานี้ นะ
I'm surprised they left anyone alive.
ผมประหลาด ใจที่พวกเขาทิ้งใครไว้ให้ใช้
I hate settlements like this, depressing little places.
ชีวิตแบบนี้นะตั้งรกรากสถานที่เล็กๆที่น่า หดหู่
Can I ask you something?
ผมขอถามอะไรหน่อย ได้ไหม
What is it?
อะไรเหรอ เซโปโล
Tell me a bit more about Sapporo.
เล่าเกี่ยวกับเซโปโลให้ฟังหน่อยสิ
What do you want to know?
คุณอยากรู้อะไรล่ะ
Well, what's it like?
มันเป็นยังไงเหรอ
I can't say for sure.
ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ
I've only ever read about it.
ผมเคยอ่านมาแต่ในหนังสือน่ะ
Apparently it was started by the Americans and Japanese over 100 years ago.
ดูเหมือนว่า มันถูกริเริ่มโดยชาวอเมริกันและ ก็ชาวญี่ปุ่น เมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว
It's well ahead of the rest of the world when it comes to technology.
ในแง่ของเทคโนโลยี นะมันล้ำหน้ากว่าภูมิภาคอื่นๆบน โลก มากเลย
Remember that ute we were traveling in?
จำวันที่เราเดินทางกันได้ ไหม
A product of Sapporo.
นั่นแหละเทคโนโลยีจากเซโปโล หรอถามอีก
I was thinking, maybe we should get to know each other some more.
ผมกำลังคิดว่า บางที เราน่าจะรู้จักกันให้มากกว่านี้นะ
Yeah, I suppose we've got time.
ผมคิดว่าเรายังพอมี เวลานะ
Where are you from?
คุณมาจากที่ไหนเหรอ
Well, I grew up in a settlement called Pico.
ก็ ผมโตมาในชุมชนชื่อปิ โก้
Is that like Shambles?
มันเหมือนกับแชมเบอร์ไหม
Nah,
ไม่เลย
our
เมืองของเราไม่ค่อย
town wasn't quite that developed.
มีการพัฒนาน่ะ
We lived in an old train tunnel, though it wasn't really living, more like
เราอาศัยอยู่ในอุโมงค์ รถไฟเก่า แต่มันไม่ได้ใช้ชีวิต จริงๆน่ะ เหมือน
hiding.
ซ่อนตัวมากกว่า
Rarely saw the daylight and ate mushrooms 3 times a day.
ไม่ค่อยได้เห็นแสงแดดแล้ว ก็ กินเห็ดวันละ 3 ครั้ง
How do you live like that?
คุณใช้ชีวิตแบบนั้นได้ยังไง อ่ะ
What about medicine, water, and everything else?
แล้วเรื่อง ยาเรื่อง น้ำแล้วก็เรื่องอื่นๆล่ะก็
Well, that's what bushranging is for.
นั่นแหละคือการใช้ชีวิตแบบพราน ป่าน่ะ
Dangerous as hell, but at least we didn't have to live with the RAEF's insane rules and regulations.
อันตรายสุดๆเลยล่ะแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องอยู่ กับพวกกองทัพอากาศแล้วก็กฎระเบียบบ้าๆบอๆโอเคหมดละ
It's Alexandra. She's resting her wounded shoulder. She seems to be keeping an eye on that kitchen there.
ไม่ได้คุณไม่ ได้
I don't know why.
คุยอันนี้ดิ
How's it going?
เป็นไงบ้าง
What's behind the gate?
อะไรอยู่ข้างหลังประตูเหรอครับ
The Capitan and the rest are left.
พวกคาปิตันและก็คนอื่นๆน่ะ
What about Americans?
รู้อะไรเกี่ยวกับคนอเมริกันไหมครับยังมีพวกนี้อยู่ไหม
Any of those?
<sighs> Americans?
ชาวอเมริกันเหรอที่เนี่ยนะ
Here? <laughs> You must be new to the region.
<laughs> นายคงเป็นหน้าใหม่แถวนี้สินะ
Anyway, if you have no business here, leave.
<laughs> ถ้า ไม่มีธุระที่นี่แล้วก็ออกไปซะอ้าวทำไมงั้นล่ะ โอเค คุยไม่ได้เนี่ยคุยไม่ได้
I noticed a trail of blood. Seems to lead to this guy. They must be waiting on a delivery.
คุยไอ้นี่ดิทำอะไรอยู่เนี่ย พี่
Are you catching anything?
ลุงจับอะไรได้ไหมครับ
Блять, сраная рыба.
ภาษาต่างประเทศ
Not a single bite.
ไม่มีอะไร กินเบ็ดเลย
Maybe you need some better bait.
บางทีลุงอาจต้องใช้เหยื่อล่อนะ
Maybe you should keep walking.
หรือบางทีนายอาจต้องเดินต่อไปฮะ
Yeah, maybe.
ใช่บางทีอะครับ เอ๊ะอะไรวะ คนแถวนี้ไม่สบอารมณ์เลยวะ เฮ้ยคุยได้แล้วมั้ง
There's a decent looking scar on his head.
ไม่ได้
Ah, forget it. The little punk won't be of any help. She can take it easy. He seems to be keeping an eye on that kitchen there. I don't know why.
ไม่ได้แล้ววะ
Nobody's home.
อันนี้กดได้แล้ว
You do not need to come through here.
คุณไม่จำเป็นต้องผ่านทางนี้นะ ผมความ จริงแล้วผมรู้
Actually, I do.
Who says?
ใครบอกให้มา
I don't know.
ผมไม่รู้เป็นผู้หญิงคน
Some lady.
หนึ่งอะ
She spilled all the food and asked me to make some more.
เธอทาน อาหารหกหมดเลยแล้วก็ให้ผมมาทำเพิ่ม
You do not know.
คุณไม่รู้เหรอ ผู้หญิงเหรอ
Some lady. Very convincing.
เชื่อตายเหรอ
Even if what you're saying is true, you are not permitted to enter here.
หรือต่อให้ สิ่งที่คุณพูดเป็น ความจริง คุณก็ไม่รับอนุญาต ให้ผ่านทางนี้
Go away.
ไปพ้น เฮ้ย อะไรวะ
Hey, Alexandra, can you,
เฮ้อเล็กซานดรา คุณ
help me out with something?
ช่วยอะไรผมหน่อยสิ โอเค
Okay.
คุณอยากให้ช่วยอะไรล่ะ
What do you need? It's so cold out here.
ข้างนอกนี่หนาวจังเลย
Then go and find a fire.
งั้นก็ไปหาไม้มาก่อไฟสิ
Why don't we find one together?
ทำไมเราไม่ มาหาด้วยกันล่ะ
<laughs>
<laughs>
You
คุณ
are not
ไม่ใช่
my
สเปค
type.
ผม
Ah, for fuck's sake.
โอ้ยตายเหอะ
Hey, Ned, can you,
เฮ้เน็ต คือคุณ
help me out with something?
ช่วยอะไรผมหน่อยสิ
What is it?
ให้ช่วยอะไรล่ะ
Just,
แค่ มาตรงนี้หน่อย
come over here.
What?
มีอะไร แล้วนายจะให้
And then what do you expect me to do?
ผมทำยังไง
Fuck off!
มันบ้ามาก
Do you want to find the Americans or not?
คุณอยากหาคนอเมริ กันไม่ใช่เหรอให้เจอไหมล่ะ
I'm gonna lead him away for a couple of minutes, but that's it.
ผม ขอเวลา 2-3 นาที แต่แค่นั้นนะเข้าใจไหมได
Got it?
Yeah, off you go.
้ นายไปเถอะ <laughs> งั้น
So, fancy giving me a tour of the town?
อยากจะ พาผมเที่ยวเมืองนี้หน่อยไหม
I don't do tours.
ผมไม่ได้ทำทัวร์นะ แต่เรา
We could tour your place if you like.
พาคุณ เที่ยวชมได้นะถ้าต้องการ
Oh, well.
โอ้เยี่ยมเลย
Let's take a tour, shall we?
ไปเดินเที่ยวกันเถอะ ขอให้มีความสุขนะ
Have fun.
ใจเกเรเหรอ
With him out of the way, I can start cooking.
บอกอเล็กซานดราไม่ใช่ไทย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
ทำเพลงทำทำนองยินดีต้อนรับผู้มาเยือน
Greetings, visitor! It is my duty to welcome you to our busy little outpost.
ผมมีหน้าที่ต้อนรับ คุณ สู่ด่านหน้าอันแสนวุ่นวายของเรามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
Can I help you with anything? Do you have any questions?
คุณมีอะไรจะถาม
Stop it right there, criminal scum!
อยู่ตรงนั้น ไอ้พวกอาชญากรคุณถูกจับใน
You are wanted on 2 counts of indecency.
ข้อหาอนาจาร2 ข้อหา
I am placing you under arrest.
ฉันจะจับ แกเข้าคุก เสียงแววแวว reset ข้อผิดพลาด
Reset. Error.
อะไรวะ
I'm no expert,
อะไรวะ ถึงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ผมก็ค่อน
but I'm pretty sure that thing's fucked.
ข้างมั่นใจว่ามันพัง <laughs> จนมันเอ้ยเข้าได้แล้ว เรียบร้อยงั้น
Okay, so
ก่อนอื่นต้องเอาถุงออกมาจากช่อง
first I have to get a bag out of the freezer,
แข็ง
stick them in a pot full of boiling water,
ใส่ ลงไปในน้ำเดือดๆรอจนกว่าพวกมันจะลอย
wait for them to float, drain them off,
สะเด็ดน้ำออก
done.
เป็นอันเสร็จ ได้เกี๊ยว แล้ว
I might use this later.
โอ้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวจบตอนนี้ไปกินข้าวดีกว่า มาแล้วป้า
Here you go.
เอานี่ ภาษาต่างประเทศ
Отлично! You did well.
คุณทำได้ดีมาก
They go crazy for these things.
พวกมัน ชอบสิ่งนี้กันมากเลย ขอบคุณอีกครั้งนะ
Again, спасибо.
ภาษาต่างประเทศ พูดภาษารัสเซียใช่ไหมโอเคเข้าห้องได้แล้ว นี่คือร้านอะไรขายของเหรอ
How's it going?
เป็นไงบ้าง
Ah, a visitor.
ผู้มาเยือนเหรอ
It's rare to see a fresh face in these parts.
ไม่ค่อยได้เห็น หน้าใบหน้าที่สดใสแบบนี้มานาน แล้ว
Got a machine that needs mending?
มีเครื่องจักรที่ต้องซ่อมไหม
Nah, I was told I could find Americans around here.
ไม่มีครับ มีคนบอกว่าผม สามารถหาคนอเมริกัน แถวๆนี้ได้
You know where they might be?
คุณรู้ไหมว่าพวกเขาอยู่ ไหน
Is that why you're carrying that thing?
นั่นคือเหตุผลที่คุณถือสิ่งนั้นเหรอ
For Americans?
เพื่อชาวอเมริกันเหรอ
Nah, nothing like that.
ไม่อะไม่ใช่อย่างนั้น
I'm a pest exterminator.
ผมเป็นนักกำจัดปลวกน่ะ
I was told there are Americans around here who can help with getting around the place.
มีคนบอกผม ว่าแถวนี้มีชาวอเมริกันที่คอยช่วยเหลือให้ไปไหนมาไหนอะแบบว่าขนส่งน่ะ
You know, like transport.
An exterminator?
นักกำจัดปลวกเหรอ
How
มีวิธีที่สะดวก
convenient. Hey,
เฮ้ย
I can point you in the direction of the Americans.
ผมชี้ทิศทางของชาวอเมริกันให้คุณได้นะ
Yeah?
จริงเหรอ
And where would that be?
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
No, no, we can get to that a little later.
ตอนนี้เลย เรา ทำได้อาจช้าไปหน่อยนะ
First, I want you to look at that hole in the floor.
ก่อนอื่นผม อยากให้คุณ ดูรูบน พื้นนั่นแล้ว
Do you recognize it?
จำมันได้ไหม
No.
ไม่อะ
Did one of your robots do it?
หุ่นยนต์ของคุณทำเหรอ
One of my robots?
หุ่นยนต์ของผมทำเหรอ
And you say you're an exterminator.
แล้วคุณบอกว่าคุณเป็นนักกำจัดปลวกไม่ใช่เหรอ
<sighs>
เฮ้ย
That there is the mark of a grabby.
นั่นน่ะ มันมีรอยบาร์บี้อยู่ตรงนั้น
See all that green muck?
เห็นสี เขียวๆพวกนั้นไหมล่ะ
It leaves it around any area it decides to poke its head through.
มันทิ้งไว้ทุกที่เลย ที่มันเอาหัวเข้าไปได้น่ะ
The shit of a thing has parked itself in our fallout shelter for weeks now.
ไอเวนี่มันอยู่ ในที่หลบภัยของ เราเป็นอาทิตย์แล้ว
We can't kill it,
เราไม่สามารถฆ่ามัน ได้และอะไร
and nothing we do seems to shift it.
ก็ตามที่เราทำก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย
Right, well, I can see where this is going.
เอาล่ะผม เห็นแล้ว ว่าจะไปทางไหน
You're a quick lad.
คุณเป็นหนุ่มที่ ว่องไว
Come with me. I'll introduce you.
มากับผม แล้วผมจะแนะนำคุณให้
What can you tell me about this
คุณบอก อะไรผมได้บ้างเกี่ยวกับบาร์บี้อ่ะ
grabby?
It's a bloody nuisance,
มันน่ารำคาญมาก
and its name is Warren.
และชื่อของมัน คือวอลเลน
You gave it a name?
คุณตั้งชื่อให้มันด้วยเหรอ วอลเลนเหรอ
Wake up, Warren!
ตื่นได้แล้ววอลเลน
I'll leave you to it.
ฉันไม่สนใจแกอีกแล้ว อะไรวะ
What on earth am I supposed to do with you?
ควรจะทำยัง ไงกับแกดีนะเนี่ยฮะ
You could start by saying hello.
เริ่มจาก ทักทายก่อนก็ได้นะ
What the fuck?
แม่งเนยมึงพูดได้แกพูดได้เหรอ
You can talk?
ดมดมดม
How refreshing.
ช่างสดชื่นจริงๆกลิ่น
The smell of futility was getting a little old on its own.
แก่ๆมันไร้ประโยชน์แล้วตอนนี้ต้องนี่สิ
New to town?
คนใหม่เหรอ
Just,
แค่ ผ่านมันไปแค่
passing through, but,
แต่
to the point, Warren,
เข้าประเด็นเลยนะวอลเลน
I guess I need your help.
ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณน่ะ เอา
Well,
คือช่วยใ ห้ออกไปเหรอ
out with it.
Any chance I can convince you to leave?
จะยังไง โน้มน้าวให้คุณออกไปล่ะจะทำยังไง
Your scent may be new, but your questions are as dull as the rest.
กลิ่นของนาย อาจใหม่นะแต่คำถามของนาย นี่น่าเบื่อเหมือนกับคนอื่นๆเลยอ่ะ ก็ได้ถ้า
Well, if you're gonna be like that, I could always skip the questions.
นายต้องการแบบนั้นนะ ผมข้าม ปัญหาได้เสมอรอก่อนเถอะ
Oh, goody.
โอ้เยี่ยมเลย ขอเชื่อครึ่งหนึ่งแล้วกันเพราะมันน่าเบื่อ
Half-witted and boring.
วันนี้ผมจะไม่โดนตามใจสินะ
Aren't I being spoiled today?
เฮ้ยอะไรวะ โอเคถามก่อน โอเค
Okay, Warren.
วอลเลน
Oh, I can't believe I'm talking to a fucking wombat.
ไม่อยากจะ เชื่อเลยว่าเรา กำลังคุยกับบอมแบตบ้าๆอยู่
What is it you want then?
คุณต้องการอะไรอีก
I told that one what I wanted, and he brought me a goat instead.
ผมเคย บอกสิ่งที่ต้องการไป แล้ว แต่เขา เอาแพะมาให้ผมแทน
A goat!
แพะเนี่ยนะ
The gall of it!
น้ำดีของมัน
How many times do I need to ask, Warren?
ผมต้องถามอีกครั้ง วอลเลน
What do you want?
คุณต้องการอะไรกันแน่
I want
ผมต้องการ
a child.
เด็ก
A child?
เด็กเหรอ
What do you want a child for?
ต้องการเด็กไปทำอะไรอ่ะ หาไปไง
Bring me a child,
เอาเด็กมาให้ผมที
or don't.
หรือไม่ก็ไม่
Either way.
ไม่ว่ายังไงเอาเด็กมา เวน วอลเลนอยากได้เด็กว่ะเอ้ยมึงใครเนี่ยนั่งฟังกูนานยังเนี่ย <laughs> คุยกับพี่กันหน่อยดิ เป็นไงบ้าง
How's it going?
I've had better days.
ผมเคยมีวันที่ดีนะ
Much better days.
ดีมากกว่านี้
What's the matter?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ บอกตรงๆนะ
Honestly,
ผม
I regret the day I joined these
เสียใจที่ผมเข้าร่วมกับ พวกโจรในวันนั้นน่ะ
bandits. The guilt
ความรู้สึกผิด
is unbearable.
มันทนไม่ได้
Which bandits?
กลุ่มโจรกลุ่มไหนเหรอ
I am with Kapota.
ผมอยู่กับพวกโกโปต้าน่ะ
Can't say that I've heard much about them.
ผม อาจจะไม่รู้จักกลุ่มนี้เท่าไหร่นะ
That is very fortunate for you.
ซึ่งนับว่าโชคดีมากๆเลยนะสำหรับคุณน่ะ แล้ว
So, what are you doing down here?
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
After
หลังจากที่ ผม
all I've done,
ทำไปแล้วมากมาย
I'm not sure I want to be a part of this world anymore.
ผมไม่แน่ใจ ว่าผม ยังอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้อีกไหมอ่ะ เอ้า เราก็มีประสบการณ์เดียวกันนะ เข้าใจ
<sighs> You know,
รู้ไหม
up until recently,
เมื่อไม่นานมาเนี้ย
I felt the same way.
ผมก็ รู้สึกแบบเดียวกัน
<laughs> With the way things are,
กับสิ่งที่เป็นอยู่นะ
I'd be surprised if most people didn't feel like that.
ผมจะแปลกใจ มากถ้าคนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกเช่นนั้นนะ
Now,
เอาล่ะ
I don't know who you are or what you've done, and to be honest, it doesn't matter.
ผมไม่รู้ว่าคุณเป็น ใครหรือเคยทำอะไรมานะ พูดตามตรงนะมันไม่สำคัญหรอก
What matters is what you do next.
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่คุณจะทำต่อ ไป
Sure, you could put that gun to your head and take the easy way out.
แน่นอน ว่าคุณสามารถเอาปืนจ่อ หัวแล้วหา ทางออกง่ายๆใช่พวก
We all could.
เราทำได้แต่คุณไม่อยากทำอะไรเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกของคุณเห
But wouldn't you rather do something to change the way you feel?
รอ
There's a whole world out there.
ยังมีโลกภายนอกที่ สมบูรณ์
What binds you to this place, or the bandits you mentioned?
อะไรมัดคุณไว้ ที่นี่ล่ะ หรือพวกโจรที่คุณพูดถึงเห รอ
I reckon you should just pick a direction
ผมคิดว่าคุณควรเลือก ทิศทาง
and go.
และไป
That's basically what I'm doing.
นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่
Start a new life.
มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเถอะ
Do something that matters to you.
ทำสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ
Don't sit down here.
อย่ามานั่งอยู่ที่นี่
Maybe you're right.
บางทีคุณอาจจะพูดถูกนะ
Thank you, my friend.
ขอบใจนะเพื่อน
No worries.
อย่าห่วงเลยโชคดีนะ
Good luck.
เฮ้ยไลฟ์โค้ดว่ะ โอเคได้พูดแล้วนะ <laughs> ไปต่อ ต้องการเด็กใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้วอลเลน เอาไอ้เด็กนี่ไปเลยเฮ้ยนี่คุยได้ยังวะ
An armed guard.
คุยไม่ได้ มึงมานี่ดิเฮ้ยได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้ว มึงมานี่ดิ
Are you getting tired of poking that fish yet?
นี่เหนื่อย กับการจิ้มปลาตัวนั้นอยู่หรือ ยัง
You want me to poke you in the eye instead?
จะให้ผม จิ้มตาคุณแทนไหมล่ะฮะ ยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะอย่ามายุ่งกับผมไอเด็กนี่มึงโดนแน่มึงโดนแน่
Mind your business!
มึงต้องโดนอบรมไอเด็กนี่นี่ ไอ้นิสัยไม่ดีไปเลยไปอบรมเลยมึงเดี๋ยวมึงก็กลายเป็นทาซานต่อไป ได้วอลเลนไปเลี้ยงอ่ะ เฮ้ยวอลเลน
Hey, Warren.
เอาอีกแล้ว
A child?
เด็กเหรอ
Well, well, well.
แหมแหมแหม
It seems you're not as dull as the rest of them after all.
ดูเหมือนว่า คุณจะไม่น่าเบื่อเหมือน คนอื่นๆนะ เฮ้อ
Yeah, well, take it and get out of here
ใช่ เอาเด็กนี่ไปแล้วออกไปจาก ที่นี่ซะก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจ
before I change my mind.
You don't have to ask me twice.
ไม่ต้อง ถามซ้ำก็ได้นะ ไป เลี้ยงให้น้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีด้วยนะวอลเลนฝากด้วย <laughs> ไปแล้วโอเคเคลียร์ โอเคผ่านแล้ว
I don't need to go through that.
โอเคเข้าได้ละ